สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 26 กันยายนนะครับ ก็ อากาศในช่วงนี้ก็เริ่มเขาเรียกว่าฝนเริ่มไม่ตกแล้ว <laughs> แดดนี่ร้อนจี๊ดเลยนะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยพวก รังสี UV เนี่ยถ้าเราโดนเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของผิวนะครับ เรื่องของ ความเขาเรียกว่า โอกาสเสี่ยงมะเร็งผิวหนังเพิ่มขึ้น เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือโดนแดดอ่ะดีได้วิตามินดีซึ่งสุดยอดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ควรโดนแดดแรงมากๆ ควรโดนแดดอ่อนๆตอนเช้าบ้างหรือตอนเย็นบ้างวันละสัก 15-20 นาทีอย่างนี้ดี แต่เดินไปโดนแดดตอนกลางวันนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราดูแก่ก่อนวัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสารต้านแก่ครับ3สารต้านแก่นะครับ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ มาดูกันที่สารตัวแรกนะครับ ผมว่า ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองครับ ฟังดูก็เฮ้ยมันก็ธรรมดานี่ปกติวิตามินซีเดี๋ยวผมบอกว่าคนส่วนใหญ่หลายๆท่านเลยนะครับ ขาดวิตามินซีเยอะมากนะครับ โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับ วิตามินซีเนี่ยนะครับถ้าเราขาดเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ท่านไหนที่เป็นหวัดบ่อยๆ คนอื่นเขาไม่เป็นนะเราเป็นอยู่คนเดียวเนี่ยให้สงสัยเลยว่าตัวเองขาดวิตามินซีนะครับ วิตามินซีเนี่ยมีปริมาณที่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเนี่ยประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ทานเกิน 3,000 มิลลิกรัมต่อวันมันจะแสบท้องนะครับ ก็ประโยชน์นะครับเยอะแยะนะครับ ผิวใสหน้าเต่งตึงเพิ่มคอลลาเจนนะครับ โอ้โหเยอะแยะ ไม่ต้องไปซื้อคอลลาเจนแพงๆทานเลย ทานวิตามินซีนี่แหละนะครับ เพิ่มภูมิป้องกันลดไข้หวัดนะครับ อาหารที่มีมากก็ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวต่างๆนะครับ กินแล้วเปรี้ยวก็ตามนั้นนั่นแหละนะครับ มะนาวส้มนะครับ แต่ว่าก็อย่ากินอะไรที่มันหวานเกินไปอย่างส้มเงี้ยไม่ใช่กินที10 ลูกก็อ้วนกันพอดีนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่เปรี้ยวแต่วิตามินซีสูงผมชอบทานแล้วก็คุมน้ำหนักได้ดี นั่นก็คือฝรั่งนั่นเองนะครับ ก็แนะนำลองทานกันวันละลูกนะครับ ฝรั่งก็โห happy เลยนะครับ มาต่อกันที่สารชนิดที่2ครับที่จะทำให้ท่านเขาเรียกว่า ต้านแก่ครับดูเป็นแบบสาว 3,000 ปีไปเลยกันเลยทีเดียว นั่นก็คือวิตามิน E นั่นเองครับ ตัววิตามิน E เนี่ยนะครับร่างกายเราผลิตไม่ได้นะร่างกายเราผลิตวิตามิน E ไม่ได้เราต้องได้มาจากภายนอก ไม่ได้บอกให้ไปซื้อยากินนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววิตามิน E เนี่ยมีอยู่ในอาหารมากมายนะครับ วันหนึ่งเนี่ย เราต้องการประมาณ 400 international unit ก็ช่างมันเถอะไม่ต้องไปจำมันหรอกนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านทานอาหารประจำวันได้ดีครบ 5 หมู่ทานครบ 3 มื้อนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีส่วนใหญ่วิตามิน E จะพอนะครับแต่ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าเล็บเปราะนะครับผมร่วงง่ายนู่นนี่นั่นผิวไม่ค่อยดีแห้งแตกโน่นเยอะแยะอย่างนี้อาจจะขาดวิตามิน E คือถ้าให้ดีมันคงต้องไปตรวจเลือดแต่ผมว่ามันอาจจะเสียตังค์เยอะเกินไปหน่อยอาจจะไม่จำเป็นก็ดูแล้วกันว่าถ้าเล็บเปราะผมร่วงผมขาดง่ายก็อาจจะขาดวิตามิน E ทานเสริมนิดนึงได้นะครับก็ไปซื้อทานเสริมยี่ห้ออะไรก็เอาตามสะดวกแล้วกันอันนี้ไม่ได้แบบชักชวนนะครับก็ลองดูแต่ที่สำคัญคือห้ามทานวิตามิน E ที่เป็นอาหารเสริมนานต่อเนื่องหลายหลายเดือนไม่ควรเกิน3เดือนควรจะเว้นพักเพราะว่าวิตามิน E เนี่ยมันขับออกจากร่างกายได้ยากถ้าเราได้มากเกินไปเนี่ยมันจะ มีสะสมในร่างกายมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดโทษได้แทนที่จะได้ผลดีนะจ๊ะโอเคถ้าสักไม่อยากซื้อยาทานก็ไปทานอาหารพวกถั่วไข่ผักใบเขียวข้าวซ้อมมือนะครับแล้วก็เมล็ดทานตะวันงาเยอะแยะนะครับก็เลือกทานได้สำหรับวิตามิน E แล้วมาต่อกันที่สารตัวสุดท้ายครับที่จะชะลออายุของท่านได้อย่างเหลือเชื่อนั่นก็คือแอสตราแซนทีนนะครับจริงๆมีสารเยอะนะครับผมเลือกมาแค่3ตัวเท่านั้นเองมันพูดไม่ทันนะแอสตราแซนทีนเนี่ยมีปริมาณแนะนำนะครับประมาณ 4-12 มิลลิกรัมต่อวันนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับก็แล้วแต่ถือว่าเป็นอาหารเสริมแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีเป็นสารพวกแคโรทีนอยด์นะครับ ก็จะทำให้พวกอาหารเนี่ยเกิดสีส้มสีแดงนะครับเช่นพวกปลาแซลมอนพวกกุ้งพวกนี้จะมีแอสตาแซนทีนเยอะหรือสาหร่ายบางชนิดนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับคุณค่ามากมีนะครับดวงตา นะครับสดใสหัวใจแข็งแรงลดการอักเสบต่างๆในร่างกายผิวพรรณเต่งตึงขึ้นนะครับก็ลองทานกันดูนะครับแอสตาแซนทีนก็โดยปกติถ้าท่านได้ทานอาหารที่เพียงพอมันก็พอนะแต่ว่าถ้าไม่พอก็ซื้อทานก็ได้ก็แล้วแต่เอาที่สะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นสารต้านแก่ก็ขอให้ทุกท่านหน้าใสไร้สิวแล้วก็อ่อนกว่าวัยทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย